มันเป็นแบบนั้น แม่ตอน
ลุกมาอย่างหมดเลย
ทำเลย
นี่หันนี่รีบให้หยังข้าง นี่นะมันอยู่ละลาอะไรอีก
เดี๋ยวรีบเข้าอยู่ไป
เข้าไปก็มีอยู่
มันก็เตือนกว่าไปสิ
แม่มันจะเสือเนี่ยเฮ็ดหยังน่ะ
นั่นเด้
นี่นั่งเลยจ้ะ
หัวข้าจะท่วมข้าง
เพื่อนเราเนาะ
เอาเกือบข้างน่ะ เฮ็ดบ่ เดี๋ยวเข้ามาคักเขาเมาเนาะ ย้อยจะมา
อ่ะคุณแม่คุณแม่ เยี่ยวเยี่ยว เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวคุณแม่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 ได้